มาเข้าสู่บทที่ แปดสิบห้า กันดีกว่านะครับ บทที่ แปดสิบห้า เป็นเรื่องของ adverbs นะครับ adverb อ่า บทที่แล้วเราเรียนเรื่องของ adjective ไปถูกไหมบทนี้เราเรียนเรื่องของ adverb adverb ตัวย่อมันคือ A D V ครับ A D V adverb adjective คืออะไร adjective คือขยายคำนามถูกไหม adverb มันคือคำวิเศษประเภทหนึ่ง เราเรียกมันว่าคำกริยาวิเศษครับ ภาษาไทยนะ ถ้าภาษาไทยเรียกกริยาวิเศษ หรือมันเรียกง่ายๆว่าคำขยาย verb นั่นเองนะครับ มันคือคำขยาย verb ยังไงนะครับ ไอตัว adverb เนี่ยครับอ่ะดูตัวอย่างข้อ A เนาะ ข้อ A เนี่ยเขาบอกว่าอ่ะเขาเห็นภาพไหมแบบกินเร็วมาก เขาก็เลยบอกว่า he ate his dinner very quickly เห็นไหมครับ เขาทานอาหารของเขาเร็วมากคำว่า quickly เนี่ยครับ ขยายตัวผู้ชายไหม ขยายอะไร ผู้ชายเร็วมาก หรือขยายคำว่า ate ที่แปลว่ากิน เขาเร็วมาก หรือกินเร็วมาก quickly ในนี้ขยายกินครับ ขยายการกิน ขยายการที่เขากิน ต่อมาครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ Suddenly the shelf fell down ทันใดนั้นเอง the shelf หรือก็คืออชั้นวางของเนี่ย fell down ตกลงมาเนาะทันใดนั้นหรือทันทีทันใด ทันทีทันใดเนี่ยขยายชั้นวางของ หรือทันทีทันใดขยายตกลงมา ชั้นวางของทันทีทันใดหรือตกลงมาอย่างทันทีทันใด ตกลงมาอย่างทันทีทันใด เพราะฉะนั้น adverb คือตัวขยาย verb หรือขยายการกระทำนะครับ เช่น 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 อ่ะอืมตึ๊ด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 โอเค ผมยกตัวอย่างอ่ะผมพูดถึงอย่างนี้ก่อนแล้วกันจำ adjective ได้ไหม adjective เนี่ยครับ สามารถเปลี่ยนมาเป็น adverb ได้โดยการเติมคำว่า ly ครับ เราเติมคำว่า ly เข้าไปเนาะ เช่น quick จากเดิมเป็น adjective นะครับ พอมาเป็น adverb ก็คือ quickly อันดับมาครับ ยกตัวอย่างว่า careful นะครับ careful แปลว่าใส่ใจถูกไหมอย่างใส่อ่าแปลว่าใส่ใจ เปลี่ยนมาเป็นอันนี้ก็เป็น carefully นะครับ ทีนี้ก็จะมีพวกที่ลงท้ายด้วย y นะหน้า y เป็นสระไอ้หน้า y เป็นพยัญชนะ เช่นคำว่า easy easy เนี่ยแปลว่าง่ายถูกไหม ถ้าแบบง่ายอย่างง่ายก็เปลี่ยนมาเป็น easily ซึ่งการเปลี่ยนในที่นี้ครับ คือเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ly ทับไป หรืออีกอันหนึ่งที่เขายกตัวอย่างมาก็คือ heavy นะ heavy แปลว่าหนัก heavy y ข้างหน้า y เป็น v นะเป็นพยัญชนะ ก็เลยตัดเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ly นะครับ heavily นะครับแปลว่าอย่างหนักนะโอเค โอเค ข้อ B ครับ ข้อ B เนี่ยเขาบอกว่า adverb บอกให้มันคือขยาย verb นั่นแหละ บอกให้เราทราบว่าเหตุการณ์นั้นน่ะมันเกิดอะไรขึ้นยังไงนะครับ โอเคยกตัวอย่างประโยคแรกครับ The train stopped suddenly รถไฟหยุดกระทันหันนะครับ หยุดอย่างกระทันหันอ่าแล้วก็ผมอยากบอกว่า adverb เนี่ยครับ ปกติแล้วเวลาที่เราแปลเป็นภาษาไทยนะ มักจะมีคำว่าอย่างด้วย เช่น quick แปลว่าเร็ว quickly คืออย่างรวดเร็วนะ เหมือนแบบกริยาวิเศษที่เราตอนเรียนตอนแบบประถมมัธยมอะไรเงี้ย ก็ยกตัวอย่างต่อไปครับ ในข้อ B นะ I opened the door slowly ฉันเปิดประตูอย่างช้าๆ ประตูช้าหรือฉันเปิดอย่างช้าๆ ฉันเปิดเพราะฉะนั้น slowly เป็นตัวขยายการเปิดประตูครับ ไม่ใช่แค่เปิดประตูธรรมดา แต่เปิดอย่างช้าๆ นี่คือ adverb ครับ โอเค ไปต่อครับ please listen carefully โปรดฟัง ฟังยังไง อย่างตั้งใจ อ่า เพราะฉะนั้น carefully มาขยายการฟัง อย่างตั้งใจมาขยายการฟัง ก็เลยกลายเป็นฟังอย่างตั้งใจนะครับอันต่อมาครับ I understand you perfectly ผมเข้าใจคุณอย่างแบบแจ่มแจ้งเลย เข้าใจเฉยๆไหม ไม่ เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งนะครับ อันนี้คือการเข้าใจนะ อันนี้คือ adverb นะครับ โอเค ทีนี้เปรียบเทียบครับ เปรียบเทียบดูนะ ผมจะเปรียบเทียบ ผมจะเปรียบเทียบให้ฟัง อ่ะให้ดูนะครับ ดูฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเปรียบเทียบกันไปนะ อันนี้จะเป็น adjective นะ อันนี้เป็น adverb Sue is very quiet Sue เป็นคนเงียบมาก เงียบในนี้ขยายอะไรครับ ขยาย Sue นะครับอ่า Sue เนี่ยเป็นคนเงียบมาก มันตามหลังอะไร is am are นะครับ ถ้าตามหลัง is am are มันจะเป็น adjective นะครับ โอเค ทุกคนครับ ทุกคนครับ ผมจะบอกอันหนึ่งนะครับคำว่า very นะ โอเคผมลบมาล่างดีกว่า คำว่า very very เป็น adjective หรือ เป็น adverb ครับ เป็น adjective หรือ adverb กันแน่อ่ะผมให้ดูอย่างนี้ adverb ขยายอะไร อ่ะ adjective เอา adjective ก่อน adjective ขยายอะไรครับ adjective ขยาย คำนามครับ adverb ล่ะขยายอะไร adverb ขยาย กริยาครับขยาย verb เนาะ นอกจากนั้น adverb เนี่ยนอกจากขยาย verb ได้แล้ว ยังขยาย adjective ได้ด้วย ยังไงเช่น อ่ะ smart I am smart อ่ะเช่นยกตัวอย่างว่าผมเป็นคนฉลาดอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆนะผมเป็นคนฉลาด การใส่ very เข้าไป very แปลว่ามากถูกไหม การใส่เข้าไปทำให้เราฉลาด มากขึ้นอีกอ่ะก็เลยกลายไปเป็น I am very smart ก็คือฉันฉลาดมาก very ตัวนี้ อ่ะ smart ขยายคำนามถูกไหม very ขยาย smart เพิ่มไม่ใช่ฉลาดธรรมดาฉลาดมากนะครับโอเคนอกจากนั้นยังขยาย adjective ได้ และยังขยาย adverb ได้ด้วย หรือ adverb ได้ด้วยนะครับ เช่น อันนี้ไม่มีในหนังสือนะครับแต่ว่าดูไว้นะเช่น เช่นอะไรดีเนาะ โอเค ผมบอกว่า listen to me very carefully ฟังฉัน อย่างใส่ใจ มากๆ ฟังฉันอย่างตั้งใจ มากๆ listen to me very carefully carefully เป็น adverb ถูกไหม ขยาย listen ถูกไหมครับ carefully อย่างตั้งใจไม่ใช่ฟังธรรมดานะแต่ฟัง อย่างตั้งใจ นี่ขยายนี้ คำว่า very มาขยายตรงนี้ อย่างตั้งใจธรรมดาใช่ไหมไม่อย่างตั้งใจ มากนะครับฟังฉันอย่างตั้งใจ มากๆนะโอเค อันนี้คือคือมันเหมือนภาษาไทยเลย ภาษาไทยก็จะเป็นแบบคำกริยาวิเศษที่ขยายกริยาวิเศษเข้าไปได้อีกนะครับโอเคประมาณนี้ โอเค ไปกันต่อครับ ตอนนี้เขาเลยทำตัวสีดำว่า quiet นะครับ เป็น adjective เนาะ Sue is very quiet ถ้าเป็น is am are จะใช้เป็น uh, adjective นะครับ ก็คือ adjective เนี่ยจะไปขยายคำนามอ่ะฝั่งขวาเนี่ย Sue speaks very quietly Sue พูดอย่างเงียบมากๆนะทีนี้ฝั่งซ้ายครับ Be careful จงระวังนะครับ Listen carefully ไม่ใช่ listen careful นะ listen carefully ถ้าตามหลัง is am are หลัง verb to be อ่ะเป็น adjective ถ้าตามหลัง verb ทั่วไปจะเป็นเอ่อเป็น adverb นะครับ It was a bad game มันเป็นเกมที่แย่มากนะ bad game bad ขยายเกม Our team played badly พวกทีมพวกเราเล่นได้ห่วยมาก badly คือขยายการเล่น ขยายเล่นนะครับ I feel nervous nervous แปลว่าตื่นตระหนกนะครับ ตื่นตระหนก I feel nervous nervous แปลว่าตื่นตระหนก ฉันรู้สึกตื่นตระหนก หรือ I am nervous ก็ได้นะ ความหมายเดียวกัน I waited nervously ฉันรออย่างตื่นตระหนกใจนะครับ เห็นไหม nervous มาเป็น nervously นะครับ โอเค ทีนี้ก็จะมีคำที่เป็นทั้ง adjective กับ adverb เช่นคำว่า hard fast late early พวกเนี้ยไม่จำเป็นต้องเติม ly เนาะพวกพวกนี้เป็นคำของมันอยู่แล้ว เช่น Sue's job is very hard งานของซูมันหนักมากนะครับ หนักมากในนี้หมายถึงอะไร หมายถึงอะไรหนัก งานนะครับ เป็นขยายคำนาม Sue works very hard hard เหมือนกัน แต่ในนี้คือซูทำงานหนักมาก อะไรหนักในนี้ทำงานนะครับ ไม่ใช่งานนะ ทำงาน Ben is a fast runner Ben เป็นนักวิ่งที่เร็ว เร็วในที่ขยาย นักวิ่งครับ เป็นนักวิ่งที่เร็ว Ben can run fast Ben สามารถวิ่งได้เร็วนะครับ อันนี้ fast อันนี้ขยายอะไรครับ ขยาย run นะครับ คือวิ่ง ไม่ได้วิ่งธรรมดา วิ่งเร็วนะครับ The bus was late หรือ the bus was early รถเมล์เนี่ยมันมาสายหรือมันมาเช้า ไอ้พวกนี้ขยายอะไรครับ ขยายรถบัสนะครับ ทีนี้ฝั่งนี้ I went to bed late หรือ early ฉันเข้านอน late หรือเช้าอ่าหรือเร็วนะครับ อันนี้พวกเนี้ยคือเข้านอนนะถ้าเป็น is am are ตามหลังมาเป็น adjective นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ is am are ก็เป็น verb ทั่วไปก็จะเป็น Adverb นะ ทีนี้เปลี่ยนถ้ามีคำว่า good เป็น adjective ถ้าเป็น well จะเป็น adverb นะครับ อ่า Your English is very good ภาษาอังกฤษของคุณนั้นดีมาก ดีในนี้คือภาษาอังกฤษของคุณดีนะครับ You speak English very well คุณพูดภาษาอังกฤษดีมาก well ในที่นี้ขยายคำว่า speak คุณพูดได้ดีนะไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะ คุณพูดได้ดีนะ It was a good game มันเป็นเกมที่ดีนะ good ขยายเกม Our team played well ทีมพวกเราเล่นได้ดีนะ ทีนี้ถ้าอันเนี้ยดีใช่ไหม แต่ถ้า well ที่เป็น adjective จะแปลว่าสบายดีนะ How are you คุณสบายดีไหม I'm very well ผมสบายดีมาก Thank you. And you? I'm not well ผมไม่สบาย อะไรอย่างนี้นะครับ โอเค นี่คือเรื่องของ adverb นะครับ adverb กับ adjective เอานะ adjective ขยายนาม adverb ขยายกริยานะครับ ลองทำแบบฝึกหัดดูไปลุยครับ